พามาดูรีโวขึ้น dyno กันว่าจะได้กี่แรงม้า มีปั๊ม มีหัวฉีด มีเทอร์โบ สามอย่าง อันนี้เป็นการจูนแบบรูปแบบใหม่นะ แบบจูนออนไลน์เลยนะ อะไรอะไรเหยียบเป็นบ้า ค่อยๆดีใจเย็นๆ สองร้อยสี่ตัวเองเหรอ น้อยจุง บันทึกหน้าจอไว้หน่อย
บันทึกยังไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว
ไม่เห็นเหมือนตอนที่มึงเล่าให้กูฟังเลยว่ามึงคอคุยแล้วก็บันทึกเสียวอะไรของมึงอะ
เท่าเดิมเลยพี่
ไม่มาแล้วทั้งนั้นอ่ะเพิ่มไปแล้วลองวัดดูอีกทีนึงก่อน
สองสี่หนึ่ง
อ่าเห็นป่ะโอ้โหขึ้นมาเกือบสิบตัว ธรรมดาที่ไหนล่ะ สวัสดีฮะอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามาดูรีโวขึ้น dyno กันว่าจะได้กี่แรงม้าอ่า ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการจูนแบบรูปแบบใหม่นะแบบจูนออนไลน์เลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าให้เจ๋งขี่ไปรอ dyno แล้ว ถ่ายถ่ายวิดีโอไปพร้อมกันเลยพี่ถ่ายอยู่นี่พี่กำลังจะถ่ายให้คนดูว่าเราสามารถจูนแบบอยู่คนละที่ได้แล้วก็เปิด AnyDesk มาเปิดคอมเปิด AnyDesk มาเดี๋ยวผมจะ AnyDesk ไปที่เครื่องนู้นนะฮะ ตอนนี้เจ๋งก็อยู่ที่ dyno นะฮะตอนแรกบอกเจ๋งว่าเฮ้ยมึงขี่น้ำไปเลยเดี๋ยว กูขี่มอไซค์ตามไปเว้ยฝนจะตกไหมไม่ตกแม่งบอกไม่ตก ยิ้มอะไร ไม่ตกไม่ตกไม่ตกไอ้ยังไม่ได้ออกเลยดีนะยังไม่ได้ออก ถ้าออกไปนะเจ๋งมึงโดนกูแน่ เปิดยังไอ้นี่เด็กอ่ะ น่าจะเป็นคลิปแรกนะที่เราสามารถจูนกันแบบ แบบนี้ได้อ่ะคันนี้เป็นรีโวนะฮะเครื่อง สองจุดสี่ จัดเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้า แปรผัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเฟี้ยวขนาดไหนเออมีปั๊มมีหัวฉีดมีเทอร์โบสามอย่าง อันนี้ยังเรียกอะไรโอเคกดรับเลย
เห็นแล้วเหรอ
โถเจ๋งสายตากูมันธรรมดาที่ไหน ตอนนี้ผมก็ เข้าไป control ที่เครื่องนู้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูด้วยนี่นะฮะ เนี่ยครับมันจะไปลิงก์ไอ้เจ๋งขอดูเครื่องนู้นหน่อยอันนี้เห็นไหมจะหน้าจอเดียวกัน ไหนไปใกล้หน่อยจะขยับเมาส์ให้ดูนี่นี่เห็นป่ะเมาส์ขยับได้ อ่ะดุกดิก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 อ่าวัดได้เลยวัดได้เลย
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ กำลังวัดแรงม้านะครับ หลังจากที่พี่อ้วนจูนให้แล้ว
อะไรอะไรเหยียบเป็นบ้าค่อยๆดิใจเย็นๆ
มันมันเป็นเลขสี่แล้วทำไมเกียร์มันยังเปลี่ยนอยู่อ่ะ
มันต้องให้รอบกับความเร็วไอ้นี่ก่อน
โอเคโอเคขออีกทีนะ
ให้ความเร็วมันสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ก่อนค่อยกดก็ได้ลองดู
สองร้อยสี่
สองร้อยสี่ตัวเองเหรอ
ใช่
น้อยจุง
torque สี่ศูนย์เจ็ด
โอเค เอาเหยียบให้เหมือนเดิมเด้อ
โอเค
เป็นจังได
อ่าสองสองสอง
โอ้
torque ห้าศูนย์สอง
ไปหนึ่งนะ สองสองสอง
ใช่
ห้าศูนย์สอง
ใช่แล้ว
เลขสวยนะเนี่ยไหนขอดูกราฟหน่อยดิมึงบันทึกหน้าจอนี้ไว้ดิบันทึกหน้าจอไว้หน่อย
บันทึกยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้ว
ไม่เห็นเหมือนตอนที่มึงเล่าให้กูฟังเลยว่ามึงคอคุยแล้วก็บันทึกเสียวอะไรของมึงอะ
<laughs>
บูทเท่าไหร่เมื่อกี้
อ้าวบูธไม่ได้ดู
โอ้ตายแล้วบันทึกหน้าจอยัง
บันทึกแล้ว
อ้าวจัดไปเดี๋ยวกูดูบูทด้วยก็ได้ค่อยๆไป บูทสามสิบเองอะน้อยมาก
สองสองเจ็ด
ดีหรือแย่กว่าเดิมว่าทำไมมันมีช่วงที่มันหายไปวะน่ะขอดูขอดูกราฟไปใกล้หน่อยดิสีแดงเหรออันใหม่อ่ะ
สีแดงสีแดง
เฮ้ยคันนี้ยังไม่มีออยเกียร์ใช่หรอ
ยังไม่มีนะ
อยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆเอ้ากูดูกราฟอยู่ไอ้ไอ้หน้าหมี อยู่เฉยๆรอบอ่ะชี้ที่รอบดิเออนั่นน่ะเท่าไหร่รอบเท่าไหร่น่ะตรงนั้นน่ะ
เลขไหน
ไม่ใช่ ขวามา โอ้โหแล้วมึงให้กูดูแขนมึงทำไมเนี่ย
เนี่ยเหรอ ขอโทษขอโทษนี่ใช่ไหม
ดูตรงรอบดิแกนรอบข้างล่างอ่ะขวามา
ประมาณสองสองสองพันห้าสองพันหก
ขวามา ประมาณให้ขวามาขวามา
นี่สามพัน
โอ้โหสมองสมองมึงนี่นะ ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยคนจะเป็นพงเป็นพ่อพอจะได้เลิกกินเบียร์ไปนี้ทุกที เอ้ยบูธสามสิบเองถ้าเยอะกว่านี้หน่อยก็น่าจะมีสองร้อยห้าสิบอะแต่มึงไปคนเดียวมันจะตั้งไงก็ต้องประมาณนี้ก่อนอ่ะ แต่ลงถนลงถนนน่าจะสามห้าถ้าที่เราจูนเมื่อกี้เอาลองวัดดูอีกทีนึง
วัดเลยเหรอ เออ
วัดเลยวัดเลย บูทอยู่ไม่เกินสามสิบครับท่านผู้ชม ถ้าเอาทนทนก็ประมาณนี้
สองสามสอง
สองร้อยสามสิบกว่านี่ขอดูกราฟชัดๆหน่อยกราฟล่าสุดมันตกหายไปไหมน่ะ
ล่าล่าสุดไม่มีตกหายเลยพี่ขึ้นขึ้นสวยเลย
ขึ้นสวยเลยสองร้อยสามสิบกว่าแล้วถ้าจะปรับบูทขึ้นปรับไงวะท็อป
อ่า
ขัน
โอ้โห
จำไม่ได้ว่าฝั่งไหน
ไปเจงขันไม่เป็นด้วย
ขันยาก
แล้วมันตั้งที่ dyno ได้ไหมหรือไง
ฮัลโหลพี่
ไม่คุยกับกูอะ
ตั้งได้ตั้งยาก
ตั้งได้ตั้งยากลูกค้าเขาจะเอาแรงหรือเอาทนวะอ่ะเดี๋ยวจูนจูนเพิ่มอีกหน่อยนึงก่อน แล้วก็ถ้าถ้าเขาอยากจะแรงเพิ่มเขาไม่พอก็เพิ่มบูทอย่างเดียวเลยสามห้าสี่สิบได้หมดอะเอาแต่ถ้าเอาทนทนอะอยู่ไม่เกินสามห้าแต่อันเนี้ยอยู่บนถนนก็สามสิบหน่อยๆแล้ว
อ่า
อยู่บนไดโน่โหลด
อ่าเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอีกที
เออลองแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยนิดนึงสั้นๆอ่ะเพิ่มไปแล้วลองวัดดูอีกทีนึงก่อน
โอเค เท่าเดิมเลยพี่
ไม่มาแล้วทั้งนั้นนะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเอาลงไปเลย อันไหนดีกว่า
เหมือนกันเลย
ตามึงไม่ค่อยดีแล้วแก่แล้วไอ้ อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูบนถนนกันว่าประมาณไหนแล้วก็โอเคไหมเดี๋ยวให้ลูกค้าลองขับด้วยอันนี้ก็คือเค้นเต็มที่บน dyno แล้วได้มานี้กับ boost เท่านี้นะถ้า boost เยอะขึ้นก็แรงขึ้นอีกแต่ว่า อย่างอื่นก็จะไปอ่ะนะโอเคตามนี้เอ้ยกรองอากาศใส่กรองอะไรอยู่นะตอนนี้
แต่ละเท
ไม่กรองเดิมเหรอ
ใช่ใช่เป็นกองเดิม
ไอ้มุงไม่อยู่เหรอ
ไม่มีใครอยู่เลยไปห้องมอไซค์กันมีมอไซค์มาจูนเกือบสิบคันในวันเนี้ย
เหรอ
ฮาร์เลย์อ่ะ
งั้นถอดกรองอากาศดูเว้ยลองดูสักรันหนึ่งเว้ย
โอเค
ฉีดฉีดน้ำหน่อยฉีดน้ำหน่อยถอดกรองฉีดน้ำหน่อย
ออกมาแล้ว
นี่ครับวันนี้เจ๋งถอดกรองอากาศออกแล้วครับ
โอเคนะลองอีกทีหนึ่ง
จัดไปโอ้โหรอจนฟันเหยิน รอจนเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ยนั่งจนเมื่อยตะคริวกินไปหมดแล้ว
โอ้โห
อุณหภูมิลดลงแรงม้าจะเพิ่มขึ้นแต่บูทเท่าเดิมเอามากกว่าเดิมสักตัวสองตัวไว้อย่าให้เสียชื่อไว้
สองสี่หนึ่ง
อ่าเห็นป่ะโอ้โหขึ้นมาเกือบสิบตัว ธรรมดาที่ไหนล่ะเออเปิดเปิดเทียบทำกราฟทำอะไรให้เรียบร้อยใส่กองเขาคืนด้วยนะไอ้
อ่า
เออถ่ายรูปมาด้วยแค่นี้ละ โอเคนะฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้า รีโว่ เครื่อง สองจุดสี่ แรงม้าประมาณ สองร้อยสี่สิบ ม้า ถามว่าถ้าอยากจะโชว์แรงม้าให้มากขึ้น มีหลายวิธีเลยครับ เอาแบบถ้าเอาแบบโกงๆนะโกงๆนี่ยังสามารถไปปรับพวกอุณหภูมิ dyno ได้ทำอะไรพวกนี้ได้ เพื่อให้การวัดของมันเนี่ยการคำนวณของมันเนี่ยผิดเพี้ยนไป แต่ว่าของผมไม่ได้ทำแบบนั้นของผมทำโดยการเรารู้ว่าเครื่องยนต์ยิ่งร้อนยิ่งเป็นเขาเรียกอะไรมีความเครียดสะสม เราแค่ทำให้เครื่องยนต์มันหายเครียดอ่าแล้วแรงม้าทุกอย่างก็จะกลับมากลับมา เหมือนกับเราวิ่งอ่ะเราเหนื่อยเราเหนื่อยเราจะแรงน้อยเราต้องพักแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้มันก็อยู่ที่ว่าจะออกมาโชว์กันรูปแบบไหนกราฟอ่ะก็เดี๋ยวรอดู dyno ผมแล้วกัน dyno ผมมาตรฐานมากๆเดี๋ยวรอดูก็โอเคฮะอันนี้ก็จบประมาณนี้ก็เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วกันไปก็สำหรับใครที่สนใจ step นี้ติดต่อได้ อันนี้คือระบบน้ำมันเดิมนะแล้วก็จริงๆสามารถเพิ่มไปได้มากกว่านี้ประมาณไม่เกินสามสิบตัว ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเนี่ยเพิ่มได้ก็คือปรับ boost เพิ่ม boost ห้าปอนด์เพิ่มอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ม้าเลยนะถ้ามากกว่านี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งโอเคนะฮะสำหรับ อี พี นี้อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยช่างอ้วนไม่ได้เดินไปไหนเลยเว้ยไม่รู้จะเดินไปไหนเลยฝนมันตกด้วย
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปสอบถามช่างคนที่ทำเจ้ารีโวคันนี้กันว่าทำไมถึงแนะนำ step นี้ให้ลูกค้าและใส่อะไรไปบ้าง ไปเดี๋ยวพาไปรีโวคันนี้ช่างท็อปเป็นคนทำนะครับ อ่าก็นี่คือช่างท็อปนะฮะ
สวัสดีครับผม
อ่านี่ช่างท็อปอ้วนจูนเนอร์นะฮะ น้องชายแท้ๆกับของช่างอ้วนจูนเนอร์เลยรีโวคันนี้ก่อนเข้ามามีอาการอะไรบ้างครับ
มีช่วงต้นอืดๆครับ จริงๆแล้วลูกค้าเขาอยากจะมาทำอยากจะมาทำเพิ่ม คือรถทำมาอยู่แล้ว
อืม อ๋อ คือรถมีของมาอยู่แล้ว
อ่าเป็นรถเป็นรถที่แต่งมาอยู่แล้ว ในระดับหนึ่งเลย
อ่า
แล้วเจ้าของก็ไม่ใช่คนไทย
อ่า อืม
แล้วก็สื่อสารกับเราลำบากมาก
ใช่ก็ต้องขอบคุณช่างท็อปนะที่ช่วยคุยไม่งั้นคุยไม่รู้เรื่องนะ หลังจากที่ช่างท็อปทดลองแล้วเนี่ย พอรู้ข้อผิดพลาดต่างๆแล้วเนี่ย ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขหรือว่าใส่อะไรให้เขาบ้าง
จากเริ่มแรกเลยก่อนที่เราจะทำรถลูกค้าคันนี้ คือเราได้คุยรายละเอียดกันหมดแล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
อ่า อ่า
เบื้องต้นผมก็ไปลอง test ขับดูก่อน
อืม
จากที่ลองขับดูช่วงต้นมันจะอืดๆ
อ่า อืดเลยฮะ
อ่าคือคันเร่งมันจะช่วงหัวคันเร่งเนี่ยมันจะหน่วงมาก
อ่า
เหยียบแล้วมันไม่มา
อ่า
ต้องรอรอบพักใหญ่ๆเลย
อืม
ในระดับหนึ่ง
อืม
อ่า แล้วแล้วมันก็ค่อยปื๊ดมา
อืม
อ่า ประมาณนี้ อันนี้คืออาการของเดิมตอนที่มาอ่า
อ่า อันนี้ อันนี้เริ่มต้นอ่า
นี่คือเริ่มต้นอ๋อสิ่งที่ทำเพิ่มเติมไปนะครับ คือคือลูกค้าเนี่ยอยากได้เทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า
อ่า
คือเขากำหนดมาเลยนะต้องเป็น เอฟ ห้าสิบห้า
อ่า
คือตอนเขามาเขาบอกผมแล้วว่าของเขาเนี่ยมีเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า มาอยู่แล้ว
อ๋อแต่เป็นคนละสเปคกับของเรา
อ่า ใช่ แต่ว่าพอมาเปิดดูปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเทอร์โบเดิมอัปเกรด
อ๋อไม่ใช่เอ็ม
ซึ่งมันไม่ใช่อ่า
ห้า
ไม่ใช่ เอฟ ห้าสิบห้า ก็เลยจัดการแนะนำลูกค้าไปนะครับว่ามันไม่ใช่
อ่า
เอฟ ห้าสิบห้า
อืม
แล้วเขาไม่ใช่คนไทยไง
อ่า
อ่า มันก็เลยคุยยากหน่อย
แต่ยังดีที่เขาเข้าใจอ่ะ
แต่ก็แต่อ่าใช่เขาเข้าใจก็เลยจับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ แล้วก็มีเปลี่ยนหัวฉีดทำไส้ปั๊ม
อืม
ไส้ปั๊มเนี่ยลูกค้าก็บอกยังไม่เคยทำ
อ่า
แต่พอรื้อมาแล้วทำมาแล้ว
อ้าว ไอ้แม่ง
อ่าคืออย่างที่บอกมันมันมันสื่อสารยาก
อ่า
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าไส้ปั๊มคืออะไร เราก็เลยจับเปลี่ยนใหม่
ใช่
แต่ว่าเป็นอีก step หนึ่ง
อ่า
อ่า มันมันจะคนละสเปคกับที่เขาทำมา
อ่า
อ่า หลักๆก็ที่ทำไปก็จะมีเป็นเทอร์โบ
อืม
หัวฉีด
อ่า
แล้วก็ไส้ปั๊ม แล้วก็จะมีจูน กล่องพ่วง
จูนแก้ต่างๆ
remap แล้วก็ใส่กล่องเกียร์เพิ่ม
อ
อืาประมาณนี้
ม่ก็จบเลย step นี้ แล้วเทอร์โบเนี่ยทำไมถึงเลือกใส่สเปคเนี้ยให้เขา
ของเขาเป็นเกียร์ออโต้
มันเป็นมันเป็นสเปคมันเป็นสเปคไหนต้องต้องถามก่อน
มันเป็นเทอร์โบเอฟ ห้าห้า แปรผัน
เอฟ ห้า แปรผันด้วยนะ
อ่าเอฟ ห้าห้า แท้นะแล้วก็เอามาโมไส้ในมันทำโครงหลังทำอะไรใหม่
อ่า อย่างนี้ราคาก็ต้องค่อนข้างสูงนิดนึงใช่ไหม
ไม่นิดนะ
ไม่เหรอ
ไม่นิดนะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับก็
ก็ถ้าเป็นซื้อเทอร์โบแบบไม่มีประกันก็น่าจะได้ประมาณ สามสี่ ลูก
อ๋อ
อ่า
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่
แต่คืนนี้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเลย
ใช่
ซึ่งเขาก็ happy กับการที่ต้องจ่ายจ่ายในระดับเนี้ยใช่ไหม
เขาเขาก็ happy นะเขาให้เขาให้ทิปมาด้วยนะ
<laughs> ใช่ให้เยอะด้วย
เท่าไหร่นะ
สามพัน
อ่า
<laughs> อ่าแล้วถ้า ถ้า step ต่อไปถ้าเขาอยากจะทำเพิ่มเนี่ย เราจะแนะนำอะไรให้ลูกค้า
ที่แนะนำก่อนลูกค้ากลับไปเลยวันนี้ รอบเนี้ยนะเขามาทำหัวฉีดกับไส้ปั๊ม
อืม อืม
แล้วก็โมเพิ่มเติมแหละ
อืม
สิ่งที่แนะนำต่อไปก็คือเป็น oil เกียร์
อ่า
อ่าแล้วก็เป็น oil น้ำมันดีเซล
อ๋อโอเคให้มันมาระบายความร้อนหน่อยนะให้น้ำมันเกียร์น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ร้อน
อีกสองอย่าง อ่าใช่ อ่า
โอเค เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์ได้ได้อีกถูกไหม
ใช่ พอมันเย็นลงทุกอย่างก็จะดีขึ้นแต่ก็จะไม่ได้เย็นเกินไป
อ่า โอเคขอ
เป็นเป็นแบบที่เรานี่ไว้อยู่แล้ว
อ่า เป็นแบบที่เราคิดให้ลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมว่าทำอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
สิ่งที่ดีที่สุดมันต้องตกไปถึงรถลูกค้าถูกป่ะ
ใช่
โอเคนะฮะ ก็รบกวนเวลาช่างท็อปมามากพอสมควรแล้ว ยังไงก็ต้องขอบคุณช่างท็อปด้วย แล้วก็ก่อนจากไปก็ฝากช่องทางการติดต่อของช่างท็อปหน่อย
ก็ติดตามได้ที่เพจอ้วนจูเนอร์นะครับ
ขึ้น Facebook ตรงนี้ด้วย
อ่า
Facebook ส่วนตัวของช่างท็อปนะนี่วัชรินทร์มาภูเขานี่
ตรงนี้ อ่าตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าตรงนี้ก็ได้
อ่า ใช่ แล้วตรงกลางด้วยก็ได้ เอ้ยเหี้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
โอเคนะฮะ ก็เมื่อกี้ให้เจ๋งไปลองรถ อ่า กับลูกค้าจะไปส่งงานลูกค้า happy โอเคมาก แต่เขาลืมเขาลืมถ่ายคลิป เพราะว่าเขาต้องกลับไปลุ้นที่บ้านว่าเขาจะได้เมียอีกคนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ ได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ผมทำนายไปเลย ตุ๊ดแน่นอน
อ้าว
นิสัยดีนะ
อ้าว
จริงๆ ตุ๊ดนิสัยดีมาก ผมชอบมากเลย แบบชอบนิสัย
ชอบตุ๊ด
ขนาดเพื่อนเมียมึงอะยังนิสัยดีเลยใช่ไหม
ใช่
เออ entertain เจ๋งตลอด เอาง่ายๆนึกว่าบ่าวเจ๋งเขาอะ ก็ผู้ชายแน่นอนรับประกันได้ ผมตั้งชื่อไว้แล้วน้องจุ๋ง
ไม่เห็นลุ้นเลย
ถ้าเป็นผู้หญิงต้องชื่อจิ๋ม จุ๋งกับจิ๋มก็ไปเลือกเอาว่ามึงอยากได้ชื่อไหน
โอเค
อ่ะโอเค ก็สรุปมันรีบลนจัดก็เลยไม่ได้ไปลอง
อืมใบลอง
เสร็จปุ๊บ เออไปลองไม่ได้ถ่ายคลิป
ไม่ ใช่
เออพอจะเอาโทรศัพท์ถ่ายก็โทรศัพท์จะพังอีกสิบหกออกปุ๊บสิบสี่จะพังเลย
เด้อ
มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละ อ่าแล้วก็เมื่อกี้ตอนคิดตังค์ลูกค้าให้ทิปมา สองพัน บอกอย่าไปรับอย่าไปรับอย่าไปรับ ไอ้นี่ก็ถือไอ้นี่อยู่เนี่ยถืออยู่อย่างเงี้ย เออเขาก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละเอาไปซื้อเบียร์อ่าเรียบร้อย เห็นมันแบกไอ้นี่ไว้ไอ้นี่คือผมให้มันขวดสุดท้าย ในชีวิตของมันผมบอกมันว่าทำเพื่อลูกเลิกกินได้แล้วเออมันก็เลย จะต้องเลิกกินนี่คือขวดสุดท้ายของมันแล้วนะให้มันไป อ่า
ไม่รวมเหล้า
เฮ้ย
<laughs> รวมหมดแล้ว
บอกมาแล้วนะถ้าใครถ่ายต่อไปนี้ใครถ่ายเห็นเจ๋งกินเหล้ากินเบียร์เอามาผมให้รูปมันละห้าร้อยคลิปละพันแล้วผมจะเอาขวดฟาดหัวมาด้วยเพราะว่าผมเสียเงินไปแล้วไง
โอ้โห
ผมก็จะฟาดปุ๊บแล้วก็เอาเงินห้าร้อยเนี่ยให้มันไปอีกทีนึงไปทำแผล
ไม่น่าพอ
โอเคนะฮะประเด็นคือลูกค้าให้ทิปมา สองพัน แต่ว่าเมื่อกี้คิดบิลแล้วตกหล่นไปยอด สามพันแปดร้อย
ใช่
เออแล้วลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวส่งมาในไลน์แล้วพิมพ์มาเลย
อืม
เจ๋งกำลังจะพิมพ์ปุ๊บพิมพ์ไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม ทำไมอะเหรออ๋อเขาอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องต้องเป็นภาษาอังกฤษซึ่งจะพิมพ์ภาษาอังกฤษก็โอ้โหยาวเลยทีนี้
ใช่ต้องพิมพ์ ถูกต้อง ต้องแปลภาษาอีก
เออก็เลยเดี๋ยวจะโทรไปบอกเขาว่าไม่เป็นไรไหนๆก็ให้ทิปมาแล้วก็หักกับ สามพันแปดร้อย ไปเลยจบจบ
อืม
ฮัลโหลครับ
อ่ะโอเคลูกค้าโทรมาพี่ครับฮัลโหลครับพี่
ครับครับว่าไงพี่
โทรจากร้านอ้วนนะพี่
ครับ
อ่าเมื่อกี้ผมผมจะพิมพ์ไปแต่ผมกลัวพี่งงไง คือ
โอเคไม่เป็นไร
ใช่คือพี่อ้วนเขาบอกว่า ไอ้ค่ายกเลิก step มอเตอร์พวกเนี้ยพี่อ้วนเขาไม่ให้เก็บเพราะว่าพี่ให้ทิปมาค่อนข้างเยอะแล้ว
โอเคโอเคได้ขอบคุณครับ
ใช่ครับพี่ได้ได้ยังไงฝากร้องหน่อยนะ
แล้วแล้วโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่แล้วแล้วถ้าติดอะไรตรงไหนโทรมาได้ตลอดเลยนะ
ได้ครับ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณมากครับขอโทษทีนะพี่นะลืมบอกเลย
โอเคครับ ครับ ไม่เป็นไรโอเคโอเคครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคนะฮะก็คุยกับอ่าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบไม่เป็นไร นะฮะก็ วันนี้ผมก็ ขอจบคลิปกัน ไปเพียงเท่านี้แล้วกันลิ้นพันหมดแล้ว
มึงยังถ่ายไม่เสร็จอีกเนี่ย
ไปแล้ว <laughs> ไม่จะจบแล้ว
มึงส่งมาซื้ออะไรเนี่ย ลูกเมียก็รออยู่
ก็
กูบอกกูบอกเมียมึงไปแล้วนะว่า ถ้าไม่ใช่ผู้ชายพรุ่งนี้กูให้ขวดหนึ่ง
อ่า
มันบอกแล้วถ้าผู้ชายอ่ะกูบอกก็ให้ชื่อจุ๋มไง
<laughs> โอเคนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ไม่แล้วคลิปหน้ามาดูกันด้วยว่าตกลงจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าใช่เดี๋ยวผมมา
เฮ้ยให้คนดูคอมเมนต์หน่อยให้คนดูคอมเมนต์หน่อย
โอเคก็
ใครทายถูกเดี๋ยวเจ๋งให้ห้าร้อย
คูห้าร้อยเลยเหรอ
เจ๋งเลี้ยงเบียร์ขวดนึง
<laughs> โอเค
เออ
ก็ใครทายถูกนะฮะว่า
คนแรกคนแรกใครอยู่คนแรก
ใช่ใครทายถูกคนแรกว่าลูกผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมเลี้ยงเบียร์ขวดหนึ่ง อ่าไม่จำกัดอ่าใช่แต่ผมไม่กินแล้วผมก็ไม่จำกัด
เออ กินนะแต่ผมไม่กินนะ
ด้วยว่าเบียร์นั้นจะยี่ห้ออะไรแต่ผมจำกัดราคา ผมไม่ <laughs> หยอกหยอก
โอ้ถ้าจำกัดสี่สิบอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้สักยี่ห้อเลยนะ
<laughs> โอเคผมเจอกันบ๊ายบาย